ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Toyota Bajaj King เก้า ที่นั่งรุ่นไฟฟ้ารถสามล้อที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความอเนกประสงค์แบบดั้งเดิมที่คนไทยคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการรถรับส่งผู้โดยสารในเมืองหรือในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Bajaj King รุ่นนี้มาในสไตล์ที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย ใช้โทนสีขาวล้วนที่ดูสะอาดตาและให้ความรู้สึกแบบมืออาชีพ ตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านหน้าออกแบบไฟหน้าเลดรูปทรงเหลี่ยมที่ทันสมัยมีไฟเลี้ยวแยกส่วนชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน กระจังหน้าถูกแทนที่ด้วยแผงทึบเนื่องจากไม่ต้องการระบายความร้อนมากแบบเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป มุมมองด้านข้างจะเห็นได้ว่าออกแบบให้มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้าง รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เก้า คนซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ประตูเลื่อนข้างซ้ายช่วยให้ขึ้นลงสะดวกโดยเฉพาะในพื้นที่แคบ ด้านท้ายรถก็มีไฟท้ายแบบเลดขนาดใหญ่เพิ่มความปลอดภัยและมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ มาที่สมรรถนะของรถ Toyota Bajaj King สองพันยี่สิบหก รุ่นไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้แรงบิดทันใจเมื่อต้องเร่งแซงหรือขับในทางลาดชัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองหรือในชุมชน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับการชาร์จแบบเร็วใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง สำหรับการขับขี่ถือว่าให้ความรู้สึกมั่นคงแม้จะเป็นรถสามล้อ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบสปริงคู่ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อต้องวิ่งบนถนนขรุขระเบรกหน้าเป็นดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเสริมด้วยระบบเบรกไฟฟ้าให้หยุดได้แม่นยำมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Bajaj King สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายและใช้งานง่าย แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลมีหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางที่วิ่งได้ และสถานะการชาร์จเบื้องต้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเทียมที่ทำความสะอาดง่ายพร้อมช่องเก็บของขนาดเล็กตามจุดต่างๆ ทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารเบาะรองรับได้เก้าที่นั่งแบบสองฝั่งตรงข้ามกันภายในห้องโดยสารขนาดใหญ่ เหมาะกับการวิ่งรับผู้โดยสารในชุมชนหรือเป็นรถรับส่งนักเรียน เรื่องราคาของ Toyota Bajaj King สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อยที่เลือก ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับต้นทุนการใช้งานที่ประหยัดกว่ารถใช้น้ำมันในระยะยาว อีกทั้งยังได้รับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า เช่นการลดภาษีนำเข้าและเงินสนับสนุนบางส่วน โดยรวมแล้ว Toyota Bajaj King เก้า ที่นั่งรุ่นไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบหก เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ประกอบการและคนขับรถโดยสารในยุคที่พลังงานสะอาดกลายเป็นแนวทางหลักของอนาคต ทั้งดีไซน์ที่เรียบแต่ดูดีสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมือง และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองมากในปีนี้